นักธุรกิจคนหนึ่งเริ่มแก่ตัวลงและต้องการหาคนมาสืบทอดกิจการ แต่เขาไม่มีทายาทสืบสกุล วันหนึ่งจึงได้เรียกกลุ่มคนรุ่นใหม่ในบริษัทของเขามารวมกันแล้วพูดว่า ถึงเวลาที่ผมจะวางมือและเลือกคนที่เป็น CEO คนใหม่แล้วแหละ แล้วผมก็ตัดสินใจว่าจะเลือกคนใดคนหนึ่งในบรรดาพวกคุณ โดยผมจะให้เมล็ดพันธุ์พืชแด่คุณคนละหนึ่งเมล็ด คุณต้องดูแลและรดน้ำให้ดี จากวันนี้ไปอีก1 ปี ผมจะตัดสินใจจากต้นไม้ที่เจริญเติบโตขึ้น คนที่ผมเลือกจะได้เป็น CEO คนต่อไป พนักงานคนหนึ่งชื่อจิม เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในวันนั้น และได้เมล็ดพันธุ์พืชมาหนึ่งเมล็ด เขานำกลับบ้านด้วยความตื่นเต้น เวลาผ่านไป1 เดือน พนักงานก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเมล็ดพืชที่แต่ละคนได้รับและเริ่มเจริญเติบโต ตรงกันข้ามกับจิมที่เฝ้าดูทุกวัน แต่ก็ยังไม่มีต้นอะไรงอกออกมา ผ่านไป 3 เดือน ผ่านไป 5 เดือนก็ยังไม่เห็นอะไรในกระถาง จนแล้วจนรอดเวลาผ่านไป 8 เดือน ทุกๆ คนมีต้นไม้ที่เติบโตขึ้น ยกเว้นจิมคนเดียวที่ไม่มี แต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงาน และยังคงเฝ้าดูรดน้ำต่อไป จนกระทั่งครบรอบ1 ปี ได้เวลาที่ CEO นัดทุกคนเข้ามาเอาต้นไม้ให้ดู จิมถือกระถางที่มีแต่ดินใส่ไว้จนเต็ม และมีเมล็ดพืชปักอยู่ในสภาพเดิมมาที่บริษัท เพื่อนๆพนักงานทุกคนต่างก็หัวเราะเยาะเขา เมื่อประธานเข้ามาถึงก็ได้ทักทายทุกคน จิมได้แต่แอบหลบอยู่ด้านหลังห้อง โอ้ทำไมต้นไม้ของพวกคุณถึงได้สวยกันเหลือเกิน เอาล่ะ หนึ่งในพวกเราจะได้รับเลือกเป็น CEO กันในวันนี้แหละ ท่านประธานเดินดูต้นไม้ของทุกคนพร้อมกับกล่าวชื่นชม พอมาถึงกระถางของจิมที่อยู่ด้านหลังห้อง ประธานบริษัทเห็นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เรียกจิมเดินไปที่หน้าห้อง เขานึกในใจว่าวันนี้อาจจะถูกไล่ออกก็เป็นได้ ประธานตะโกนถามเสียงดัง เกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ของคุณ จิมได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และท่านประธานก็บอกให้ทุกคนนั่งลงยกเว้นจิม ท่านมองมาที่จิมแล้วก็ประกาศว่า กระถางต้นไม้ของจิมไม่มีต้นไม้เลยสักต้น เขาคือ CEO คนต่อไปของบริษัทเรา จิมยืนตกตะลึงเช่นเดียวกันกับเสียงอื้ออึงของพนักงาน ท่านประธานพูดต่อไปว่า เมื่อปีที่แล้วผมได้ให้เมล็ดพันธุ์ไปกับทุกคน ให้ทุกคนดูแลรดน้ำมันให้ดี แต่พวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเมล็ดที่ต้มแล้ว ดังนั้นมันจะงอกเป็นต้นไม้ได้ยังไง การที่พวกคุณนำต้นไม้ที่สวยงามมาให้ผม นี่ก็แสดงว่าคุณเห็นว่าเมล็ดพันธุ์ไม่งอกก็เลยเอาเมล็ดอื่นมาปลูกแทนนะสิ จิมนั้นเป็นคนเดียวที่กล้ายอมรับความจริง และนำกระถางที่มีแต่ดินกับเมล็ดมาให้ผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับจิม CEO คนใหม่ของบริษัทเราด้วยครับ นิทานเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรเรา เมื่อคุณปลูกความซื่อสัตย์คุณก็จะได้รับความไว้วางใจ เมื่อคุณปลูกความดีคุณก็จะได้รับมิตรภาพ เมื่อคุณปลูกความอ่อนน้อม คุณก็จะได้รับความยิ่งใหญ่ เมื่อคุณปลูกความเพียรคุณก็จะได้รับความสำเร็จ เมื่อคุณปลูกการให้อภัยคุณก็จะได้รับการคืนดี ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไร คุณก็สามารถกำหนดสิ่งที่ควรจะได้รับอยู่เสมอ